ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับจุดมุ่งหมายของ EP นี้ นี่ จุดมุ่งหมายของ EP นี้เราก็จะไปให้ถึงขั้น 5 ของนักเวทให้ได้สำหรับน้องโดเรมี่น้อยของเรา ใช่ไหมตอนนี้เราเหลืออีกแค่ขั้นเดียวเราก็จะเป็นสุดยอดนักเวทผู้รอบรู้แล้ว เนี่ยเหลืออีกกระปิดหนึ่งเนี่ยจะเป็นได้แล้วนะ แต่ทางอุ๊ยตกใจเหมือนน้องวาร์ปไปนอน แต่ว่าด้านการอะไรอะ ด้านการใช้ชีวิตน้องก็คือยังเป็นศูนย์เหมือนเดิม น้องยัง
Philogi.
เดี๋ยวนะ น้องยังใช้ชีวิตได้ไม่ดี
Corbe.
เดี๋ยวนะ ข้างหลังเราเห็นว่ามีที่ส่องกบหนึ่งอ่ะ เราจะให้อันนี้ทำอะไร เฮ้ย ที่ส่องกบสามารถ copy ได้ด้วยอะไอ้นี่ copy ได้ปะ เฮ้ย อันนี้ก็ copy ได้ด้วยอะ อันนี้ไปส่องเล่น เผื่อได้น้องกบมาเลี้ยงดูอีก น้องกบน่ารัก แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะ copy ดีกว่า แล้วเราก็ค่อยไปขุดดูว่าเราจะได้อะไร อ่ะ ส่องหากบ
Ah.
ได้อะไรจ๊ะ ได้กบบัวลายจุด
Huh.
อ่ะ แล้วก็อันนี้ เดี๋ยว ตัวเดิมไหมวะ
Ah. Heh.
ไม่น่าใช่อ่ะ
Oh. Yabasane.
ไหนอ่ะ
Uh-huh.
ไม่เห็น copy ได้เลย โดนหลอก น้องกบนี่ขายไป
Reber.
เขี้ยวหนุมาน1อัน เดี๋ยวเราจะทำภารกิจของเราก็คือการ copy paste อันนี้ขาย อันนี้ copy ได้ปะ ได้ทุกคน 66 แต่ 66 นี่ไม่คุ้มว่ะ แต่ไม่เป็นไร ตั้งไว้ ตั้งโชว์สวยๆ ไว้ก่อน ตอนนี้น้องหิว อุ้ย อุ้ย น้องกำลังจะหนาวตาย ไม่ได้ เดี๋ยว เป็นชุดก่อน สภาพบ้านคือแย่มาก โอเค ทุกอย่างเขียว มันจะไม่ยากอะไรเลย ถ้าเราแค่ฝึกเวทมนต์ โดเรมีได้เรียนรู้คาถาทุกชนิดที่เป็นไปได้ในขั้นปัจจุบันของเธอแล้ว
Batu Yobum! Boofus
เอาเหรอ
Gorbello.
ถ้าเผื่อ เสียงใครวะ อ๋อ อย่าบอกนะบิน <laughs> ค่าน้ำค่าไฟมา 52 เหรียญเท่านั้น โดเรมี่เดี๋ยว
Oh,
หรือเราจะซื้อหม้อให้น้องเราขี้เกียจเดินทาง หม้อราคาถูก 800 แน่ โอ้แล้วสีแย่มากอ่ะ คือมันควรซื้ออีกอันเว้ยที่มันสวยๆอ่ะ อยู่ไหนวะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โห ราคา 1,300 แย่ ไม่ได้นะทุกคน เราจะมาใช้เงินฟุ่มเฟือยกับอะไรที่ไม่จำเป็นไม่ได้ ก่อนจะไปฝึกเวทมนต์เพิ่มเรามาเพิ่มเงินกันดีกว่า โอ้ยอันนี้แค่25เองอ่ะ อันนี้75 45 มีอันเนี้ย140 ลองสิ
Tonjus Sang
ก๊อปปี้มา ได้มา1อันครับ ก็ขายเลย ก็วางน้องไว้ <laughs> ไหน เวทมนต์เพิ่งขึ้นมาแค่นิดเดียว ดังนั้นก็ก๊อปปี้อีก
Huh.
สักหนึ่ง นี่มีไหนอีก
Krifa.
45 70 สิ
Nasa.
พอแล้วทุกคน
Huh.
เรามีรายได้เข้ามาอีก จึงหนึ่งตอนนี้ มีตัง 1,100 เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เมืองเวทมนต์เพื่อไปทำการทดลองกัน เราจะได้มีเลเวลของนี่อีกนิดเดียวเองอะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเป็นสุดยอดจอมเวทแล้ว
Ah.
ไปโดเรมี่
Hmm.
มันใช้เวทมนต์ได้นะ แต่ว่าเราไม่ใช้
La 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 la.
เดี๋ยวค่อยร้องเพลง โอเคมา เดี๋ยวเราจะทำการทดลองกัน นี่ หม้อนี้ละกัน หม้อนี้ดูสวย ชุบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กลายเป็นสุดยอดจอมเวทแล้ว
Mm-hmm.
รู้จักสูตรน้ำยาทุกชนิดอยู่แล้ว เอามาทดลองจะทำให้ได้รับ
Obertum
XP นักเวทรวมถึงโอกาสที่ได้รับวัตถุดิบน้ำยาด้วย
Yellis. Gibi.
เก่งมาก โดเรมี
Mikis Hika.
นี่ หน้าตาน่ารักมากแหละ
Ah.
<laughs>
Chumcha.
มีเจ้าเลวี่ใช่ปะ น้องเลเวน น้องเลวี่ของเรา
Floris Kukio Bunkus.
อยู่เป็นเพื่อน
Mmm.
เป็นอะไร มีอะไรให้คุณคิด
Kukio
เอ้ยเรียบร้อยแล้วทุกคน
Obertum. Mako.
ไหนนี่ เสียง <laughs> แบบนี้คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ การการรับพื้นที่แบบว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก นี่โดเรมีเป็นนักเวทขั้นผู้รอบรู้แล้ว ว้าว ปณิธานสำเร็จ การทุ่มเทนับหลายชั่วโมงได้สำลิดผลแล้ว เนื่องจากตอนนี้พลังแห่งดินแดนวิเศษ ได้ไหลผ่านและอยู่ในสายเลือดของโดเรมีเป็นที่เรียบร้อย จัดระเบียบพลังของคุณให้ดีๆล่ะ อุปนิสัยที่ได้รับนักแจกคาถา เย้ทุกคน นี่มันก็ยังไปได้อีกนะ ถ้าแบบคุณได้กลายเป็นหนึ่งในนักเวทที่ทรงพลังที่สุดแห่งทุกดินแดนและทุกเมืองแล้วคุณอาจฝึกฝนต่อไปเพื่อทำให้ความรู้ของคุณทะลุขีดจำกัด
Misa Faba Tamonova. Washer Zabri.
และรับแต้มทักษะวิเศษเพิ่มได้
Baribi Danze.
ตอนนี้เรามีแต้ม3โอ๊ะโอ๊ะ เราก็ยังไปไม่ถึงอันนี้ดิเดี๋ยวนะ
Apollo Chaba Greza.
อ๋อแต่ปณิธานเราอะครบแล้วทุกคนเราสามารถเปลี่ยนเป็นปณิธานอย่างอื่นได้
Kukio Bunkus.
ก็ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน อุ๊ยได้อะไรมาอีกแล้วอะ
Ah.
ซอมบี้คาราคา130อุ๊ยได้อะไรมาเยอะแยะเลย เครื่องมือทำมาหากินของน้อง เดี๋ยวนะครับเราจะทำการอัปเดตก่อนเรามีอยู่3อัน เราก็จะอัปเดตเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรพลังเวทก้องกังวาน ซิมจะมีพลังมากที่สุด เขาจะถูกปกป้องจากการตายเพราะใช้พลังมากเกินและความสามารถสร้างประโยชน์สำหรับประโยชน์ได้อิสระมากขึ้นนอกจากนี้โอกาสการสำเร็จการสร้างน้ำยาการดื่มการไล่ขนาดยังเพิ่มขึ้นด้วย นี่เราอยากได้อันนี้นั้นคนเราจะไปให้ถึงขั้นตรงนี้เอาก็นี่ไง3อันพอดีเลยปะ ค่ายประจุปึ้มปึ้มปึ้ม คอมพีทครับสุดยอดนักเวทของเรา เลิศเหลอลองประลองกันหน่อยไหม
Kukio Bunkus.
เรามาประลองกับเขาเพื่อนี่ดีกว่า
Alec from Doba. Steve.
ท้าประลองที่สนามประลองเพื่อวัตถุ
Eferu. Vibadeso.
เผื่อคุณซีเมียนจะมีอะไรดีๆให้เรานะครับ
Bois. Wisum.
แต่ก็จะได้ก็ต่อเมื่อเราชนะนะถ้าเราแพ้เราก็ไม่ได้อยู่ดี ไปเร็วโดเรมี่อ้าวไปไหนล่ะ
<laughs>
มาแล้วนี่ ขี่ไม้กวาดมาเลย คุณซีเวียนอยู่ไหน แวร์คุณซีเมียนคะ อะไรอะสุดยอดนักเวท มาช้ากว่าเราได้ยังไงอ่ะเร็วประลองกัน มาทุกคนเราจะมาดู จะชนะไหม เราก็เป็นสุดยอดนักเวทแล้วนะเราก็น่าจะชนะบ้างนะโอ้โห เหิมเอ้ยได้อยู่ เหิมเกิมอยู่นะพอแบบเป็นขั้นสุดท้ายปุ๊บแบบ
Yes.
เอาเลยอะ
Yabiate
Zorpum!
Sanzio!
ลุ้นลุ้น เอ้ยสุดยอด สุดยอดนักเวท มาค่ะคุณซีเวียนจะให้อะไรน้องบอกมา ก็เลยมีเกตประลองเวชนะและได้รับอะไรก็ไม่รู้ ที่เป็น Forgotten 1 อัน
Co. Bring.
อะไรอ่ะ เฮ้ยได้ไหมกายสิทธิ์ หายาก ไอ้ย่าใช้เลยทุกคนเดี๋ยวนะตั้งอันนี้เป็นไม้กายสิทธิ์ที่อยากใช้แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวขายทิ้งไปไม่เอาแล้ว ใช่ไหม อันนี้ขายทิ้งไปเลย ปึ้ม เฮ้ยมีไม้กายสิทธิ์อันใหม่ เราไม่ต้องฝึกเรายังฝึกได้อยู่ไหม เดี๋ยวนะแล้วเรา ขอดูคัมภีร์มันต้องได้ปะเนี่ยเวทประยุกต์เรายังได้ไม่ครบทุกเวทเลยเนี่ยเรายังขาดเนี่ยพิธีสู่สวงสวรรค์คืออะไรอะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน <laughs> แล้วก็โอ้โหเวทก่อกวนเหลืออีกเยอะมาก เหลืออีกเยอะมากค่ะ เราไปให้คุณนักเวทสอนให้คนละ1เวทดีกว่าแต่เล่นแร่แปรธาตุเต็มแล้วนะ แล้วก็อันนี้ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ แบบเสกปุ๊บเขาตายหรือว่า <laughs> สิ้นมรณภาพอะไรเนี่ย เราไปให้แต่ละคนสอนเวทมนต์ดีกว่า เดี๋ยวนะ กลับไปที่เมืองก่อน ที่ส่วนกลาง มา แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาคุณจอมเวท อันนี้เหมือนจะได้เวทมนต์ของเขามาแล้วนะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน ขอให้สอนเวทร้ายกาจ อันนี้ปะ
Bepso Zabzip?
นี่ไง นางสอนมาอีกหนึ่งเวทมนต์นะครับ เวทอะไรก็ไม่รู้ ขออ่านก่อน เวทร้ายกาจ สร้างลมกันโชกอันหนาวเหน็บที่จะแช่แข็งทุกคนที่ได้สัมผัส ทำไมฉันจะต้องไปสร้างลมกันโชกด้วย คุณซีเมียนอยู่ไหนคะ ช่วยสอนสุดยอดเวทมนต์ได้หรือไม่ นี่สุดยอดคาถาเวทมนต์ประยุกต์ มันก็คือไอพิธีสวงสวรรค์อะไรนั่นน่ะ
Matu Zabzip Quarb.
เอ้ย ฉันจะเอาเวทนี้ ซีเมียนคะสอนหน่อย
Yoing Lim.
สอนหน่อย สอนปะ
Saderp Zabzip?
นี่เอาไปเลย โดเรมีได้ค้นพบคาถาใหม่แล้ว โอ้ย ตอนนี้เวทประยุกต์ของเราได้ครบแล้วทุกคน ประทานพรสวรรค์แห่งเวทมนต์ให้กับซิมอื่น ประทานพรสวรรค์แห่งเวทมนต์ อ๋อ หมายถึงเราอะสามารถเสกคนอื่นให้กลายเป็นนักเวทได้อะไรประมาณนี้ปะ เลิศเหลอ แต่ว่าตอนนี้ยังขาดเวทก่อกวนปะ ที่เป็นสุดยอดจอมเวทอะ นี่ไหม เอ๊ะ หรือเปล่าวะ ไปเอาสักอันนึงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน เฮ้ย ทุกคนเทศกาลนี้ เริ่มขึ้นแล้ว เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ขอไปเอาหนึ่งเวทแล้วเดี๋ยวเราจะไปเทศกาลนั้นกัน
Rainick Wambakirk?
นี่ สุดยอดคาถาก่อกวน มาเร็วโดเรมีเดินมา สอนหน่อยครับ
Bepso Zabzip? Yep.
นี่
Ooh.
ได้แล้ว ทำให้ซิมปรากฏตัวต่อทุกคนโดยรอบด้วยความน่ากลัว
Ha!
คืออะไรวะ สุดยอดไปเลยครับ ตอนนี้น้องมีสุดยอดเวทมนต์ทั้ง3 เรียกว่าอะไรอะ 3แขนง 3แขนงแล้ว ไหนลองดิ อันนี้เขาประลองกันไป เวทมนต์
Oh.
อันนี้ปะ จะทำให้คนนี้กลายเป็นคนที่น่ากลัวเงี้ยหรอ เอาเดี๋ยวนะ What the fuck โอ้โห <laughs> เราใช้เวทมนต์ทำให้คุณคนนี้กลายเป็นคนที่น่ากลัวดูดิ <laughs> โอ้ยน่าสงสารนะ หนูไม่ได้ตั้งใจนะ เดี๋ยวเราไปเทศกาลกันดีกว่า อย่างที่เคยบอกตอนแรกนะ เราเคยไปเทศกาลนี้แล้วเราก็ชนะ เทศเหมือนอะไรอะชนะกิจกรรมที่อยู่ในเทศกาลเนี่ยมันก็เลยได้เป็นตัวตุ๊กตาวูดูมา ซึ่งตุ๊กตาวูดูมันราคา 900 เหรียญ แต่เราไม่แน่ใจว่าถ้าถึงเราชนะมาแล้วเราจะได้แบบ คือไอ้ตุ๊กตาวูดูมันสามารถเอามาเสกได้หรือเปล่า ดังนั้น จัดไปนักแกล้งตัวยง เรียบร้อย แล้วเราก็จะหาคนแกล้ง ไม่เอา ใครดีล่ะ
Floof.
นี่นะกันเนี่ยเขาเป็นฝั่งตรงข้าม เราก็จะแกล้งเขา ไหนเราสิ
Bobsini, Nabora,
เราก็จะมาก่อกวน
Shazzle, Wabu, Gaba, Zorful, Ooze,
นักแกล้งตัวยงมีคะแนนนำอยู่ 5 แกล้งคนอื่นต่อไปเพื่อรับคะแนนเพิ่ม
Oh, Sika, Yibs, Yibs.
เดี๋ยวเราจะแกล้งคนตรงข้ามเราต่อนะครับ เพื่อให้ได้คะแนนเพิ่ม นี่ เอาเข้าไป ถามวันกำหนดคลอด เอ้ย เอาจริงแม่งแรงอยู่นะ
Oh, Neeb.
มันเหมือนประมาณว่าไปบูลลี่เขาปะ
Sigluna Piyun.
เราจะต้องชนะ เราจะต้องชนะ
Maline Quimba.
อุ้ยได้เรียบร้อยทุกคน นักแกล้งตัวยงเป็นฝ่ายชนะก็คือน้องโดเรมีนั่นเองนะครับ
Nah.
เราอยู่ในกลุ่มของนักแกล้งตัวยง และงานทุกคนจะได้รับตุ๊กตาวูดูดอกไม้ไฟ และเงิน 500 เหรียญ เดิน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 แต่ก่อนอื่นตอนนี้น้องหิว แต่ก่อนขอดูก่อน มีอะไรฟรีกินปะ โอ้ยผุดังมากหูจะแตก <laughs> เฮ้ยไม่ได้อ่ะ ร้านค้าเขาหยุดมาดูผุอ่ะ อันนี้มาแล้วมาแล้ว สั่งอาหารก่อน เฮ้ยสามารถต่อรองราคาได้ด้วยนะ ต่อรองต่อรอง ไม่ต้องแกล้งแล้ว เอา ต่อรองราคาหน่อย อ้าวงานจบแล้ว <laughs> อดเลย
Donna.
เอ้ยในนี้มีอะไรให้กินบ้าง
Bluna.
อันนี้น่าจะพิพิธภัณฑ์ศิลปะหรือเปล่าสวัสดีค่ะ
Bro.
เฮ้ย อันนี้มีตู้เย็น
Yanabia Fora. Nia.
อะไรอ่ะ เฮ้ย สามารถทำอาหารได้หรอ
Shusha.
เฮ้ย ทำสลัดได้ 3 เหรียญให้น้องมากินสลัดเดี๋ยว มาแล้วโดเรมี่ นี่มี skill ทำอาหารสักนิดหรือยังเนี่ยถามหน่อย โอ้ย skill 3 ไม่นิด ใช่ย่อย อย่ามาชวนโคจะกินอาหาร โอเค มีอันนี้กิน เลิศเรอ อ่ะปล่อยน้องกินไปน้องง่วงเดี๋ยวกลับไปนอนแต่ขอดูรางวัล
Basula.
Hmm.
นี่ทุกคนตุ๊กตาวูดู
Dubma,
น้องมีราคาถึง 950 นะครับ
Iguasha, Yoyim.
โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วลองไปดูว่านะ
Long.
น้องวูดูสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะสามารถ copy paste ได้หรือไม่แล้วก็จะได้จำหน่ายแจกจ่าย